ย่อ นะนี่มันอะไรเนี่ย พิษงั้นหรือ มันมีลักษณะเหมือนแป้งสาลี มันคือแป้ง มันมีรสชาติเหมือนข้าวสาลีจริงๆ สดและแห้ง ข้าวสาลีไม่ได้ใช้ทำไวน์หรือกินเป็นข้าวงั้นเหรอ ทำไมถึงนำมาใช้บดเป็นแป้ง บ้าหรือเปล่า แม้แป้งสาลีที่ฟุ้งเต็มท้องฟ้าจะบดบังสายตาเรา แต่ก็ไม่อาจจะหยุดเราจากการบุกเข้าไปในห้องโถงตรงหน้าเราได้ ปิดปากและจมูกด้วยผ้าคลุมศีรษะ ไปทำลายล้างตระกูลจิน เอ๊ะ ลูกธนูไฟงั้นหรือ นะนี่มัน ว้า ในอีกโลกหนึ่งมีการระเบิดของแป้งมากมาย ระเบิดขนาดใหญ่หลายครั้งทำลายโกดังเก็บธัญพืชขนาดใหญ่ที่ครอบคลุมพื้นที่หลายแสนตารางเมตรโดยตรง อย่างไรก็ตามการระเบิดของโรงสีแป้งมีลักษณะเฉพาะอย่างหนึ่ง นั่นคือพื้นที่ที่ถูกเผาไหม้มีขนาดกว้าง แต่มีอันตรายการเสียชีวิตไม่สูง และไม่สามารถทำลายอาคารทั้งหมดจนพังทลายลงมาได้ เหมือนกับการระเบิดจริง การระเบิดเกิดขึ้นในสถานที่ที่ไม่มีการปิดล้อม และมีผู้เสียชีวิตไม่มากนัก มีเพียงประมาณ100 คนเท่านั้น แต่ส่วนใหญ่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกไฟไหม้อย่างรุนแรง ผลที่ร้ายแรงที่สุดคือการกระทบกระเทือนทางสมองและแก้วหูทะลุ อันเนื่องมาจากการระเบิด พวกเขาไม่สามารถได้ยินเสียงอะไรเลย ร่างกายของพวกเขาถูกไฟไหม้ และพวกเขาก็เจ็บปวดอย่างมาก อ้อ มันเจ็บมาก มันเจ็บมาก ช่วยด้วย ช่วยด้วย ข้ามองไม่เห็นอะไรเลย อ้อ เจ็บ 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 มันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน มันเกิดขึ้นได้ยังไง ไม่มีใครอยู่ในนั้นเลยงั้นเหรอ จินมู่หลานอยู่ที่ไหน จินซื่อหญิงอยู่ไหน ทำไมพวกเขาถึงหายไป มีห้องป้องกันใต้ดินขนาดใหญ่อยู่ในห้องโถง เมื่อเกิดการระเบิดขึ้น จินมู่หลานก็นำกองทหารที่เหลือลงไปในใต้ดิน เพื่อที่การระเบิดจะไม่ส่งผลกระทบใดๆกับพวกเขา สมรู้ร่วมคิด ทุกอย่างคือการสมรู้ร่วมคิด การทรยศของจินซื่อหญิงนั้นเป็นของปลอม จุดประสงค์คือการล่อกำลังหลักของบูเข้าไปในปราสาท แล้วจัดการกับพวกเขาทั้งหมดในครั้งเดียว ฆ่าทุกคนที่เคลื่อนไหวได้ ขอรับ อ้อ อ้อ กองทัพบูบนพื้นดินไม่มีกำลังจะต้านทาน และไม่นานก็มีทหารถูกสังหารถึง 2-3 พันนาย หยุด พวกมันสูญเสียความสามารถในการต่อสู้แล้ว ปลดอาวุธพวกมัน มัดพวกมันไว้ และจับมันเป็นเชลย ควรจะฆ่าพวกมันให้หมด แต่ถ้านางบอกว่าอย่าฆ่า เธอก็จะไม่ฆ่า ก่อนการระเบิดครั้งใหญ่กองพันนอกเมือง เสียงการต่อสู้ภายในปราสาทเริ่มเงียบลงเรื่อยๆ การต่อสู้คงจะเกือบจบลงแล้ว ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำคือรอข่าวดีอย่างอดทน เจ้าวางแผนจะจัดงานแต่งกับจีนซื่อหญิงในเมืองหนูโจนี่ หรือในรัฐบูงั้นหรือ จัดที่หนูโจดีกว่า มันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นบ้านของเขาที่นี่ ตอนนี้ข้าตั้งตารอที่จะได้พบกับจินมู่หลาน ข้าสงสัยว่าผู้หญิงที่ไม่ธรรมดาคนนี้จะพูดอะไรเมื่อเธอมาเป็นเชลยของข้า และเซินหลานที่คิดว่าตนมีแผนอันชาญฉลาดในการนำสันติสุขมาสู่โลก จะจบลงด้วยการที่ภรรยาของเขาตกอยู่ในมือของข้า ช่างน่าขันและน่าเสียดายจริงๆ ทันใดนั้นก็มีเสียงระเบิดเกิดขึ้น เกิดอะไรขึ้น ระเบิด เกิดระเบิดครั้งใหญ่ในปราสาทงั้นหรือ ไป เข้าไปในปราสาทเร็วเข้า ไม่ ไม่ เข้าไปไม่ได้ รีบสั่งกองทัพทั้งหมดให้เตรียมพร้อมรบ ขอรับ ข้าตกอยู่ในกับดัก ข้าตกอยู่ในกับดัก การกบฏของจินซื่อหญิงนั้นเป็นการกบฏปลอม โดยมีจุดประสงค์เพื่อล่อกองทัพหลักของหูเข้าไปในปราสาท และจัดการกับพวกเขาในคราวเดียว การระเบิดครั้งใหญ่นี้ตระกูลจินใช้สิ่งใดกันแน่ ตระกูลจินมีอาวุธแบบนั้นด้วยเหรอ ทำไมสงครามครั้งก่อนถึงไม่ได้ใช้ น่ะ นี่เขาโกหกข้า โกหกข้า อีกด้านหนึ่งเซินหลางนำทหารม้า10,000 นายไล่ตามซูหนานอย่างบ้าคลั่ง วันต่อมาเขาได้รับข้อมูลว่าซูหนานหลบหนีออกจากรัฐเย่แล้ว พวกเขาไวกว่าเซินหลางถึง 48 ชั่วโมง และพวกเขาทั้งหมดเป็นทหารม้า ใน 48 ชั่วโมง ข้าวิ่งได้อย่างน้อย 400 ไมล์ ข้าไม่สามารถตามทันเขาได้อีกต่อไปแล้ว แน่นอนว่าอีก 3-4 วัน ซูหนานจะเข้าสู่เขตตะวันตก เช่นเดียวกับมังกรที่เข้าสู่ทะเล ข้าจะไม่สามารถจับเขาได้ หรือทำลายเขาได้อีกต่อไป เราจะปล่อยให้ซูหนานหนีไป แล้วกลับมาอีกครั้งในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าอย่างนั้นหรือ ไม่ ไม่แน่นอน ลองคิดดูดีๆ จะทำยังไง ข้าควรทำอย่างไร ถูกต้อง มีวิธีนี้ด้วย ทุกคนจงฟังทางนี้ เราจะมุ่งหน้าไปทางใต้ เราจะไม่ไปทางตะวันตก นายท่านเซิน ซูหนานกำลังวิ่งหนี ถ้าเราไล่ตามไปทางใต้ เขาจะยิ่งห่างออกไปเท่านั้น ถ้าเราไล่ตามไปทางตะวันตกตรงๆ เราก็จะตามไม่ทัน เราจะไล่ตามเขาไปทางใต้ แล้วไปทางด้านหน้าเพื่อสกัดเขา นี่ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลย แม้ว่าจะไล่ตามไปตรงๆ เราก็ไม่สามารถตามทันได้ ยิ่งถ้าวิ่งเป็นวงกลมใหญ่ๆ ก็ยิ่งตามไม่ทันเลย แต่ถ้าเราไล่ตามไปทางใต้ แล้วพวกสอดแนมที่เขาส่งออกไปพบว่าไม่มีใครไล่ตาม เขาจะผ่อนคลาย เมื่อเขาผ่อนคลายลง เขาก็จะเริ่มประมาทมากขึ้น แต่หากเราไล่ตามเขาอย่างไม่ลดละ ซูหนานก็จะอยู่ในภาวะตึงเครียดตลอดไป และจะวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอด พระราชวังเชียงมีทองคำจำนวนมากที่ถูกปล้นโดยกษัตริย์เชียงแต่ละพระองค์ และตอนนี้ซูหนานก็ขาดแคลนเงินจำนวนมาก เจ้าคิดว่าเขาสามารถควบคุมความโลภของเขาได้หรือ จงแบ่งกองกำลังออกเป็น 2,000 คนทันที และสร้างแผนไปโจมตีคฤหาสน์เจิ้นหยวน นำทหารม้าอีก 8,000 นายเข้าสู่รัฐเชียงในยามวิกาลและแยกย้ายไปทางใต้โดยไม่ส่งเสียงใดๆ เพื่อให้แน่ใจว่าหน่วยสอดแนมของซูหนานจะไม่พบเห็น เจ้าค่ะ หากการทำนายของข้าถูกต้อง เราจะสามารถจัดการกับซูหนานในพระราชวังเชียงได้ภายใน 4 วัน และตระกูลซูหนานทั้งหมดก็จะถูกทำลายล้าง